สวัสดีครับ ติดตามเจาะกีฬาเที่ยงวันนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของการแข่งขัน volleyball เวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ทีม volleyball หญิงไทยออกเดินทางสู่เกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็เตรียมประเดิมสนามแรกของการแข่งขันปี สองพันสิบสี่ นะครับ ทีมไทยชุดนี้ก็นำโดยวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์นะครับกัปตันทีมไทยปลื้มจิตถิ่นขาวและนุศรา tomkom ครับออกเดินทางสู่เกาหลีใต้แล้ว หลังจากรวมตัวฝึกซ้อมกันมาไม่ถึงเดือนนะครับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็ยอมรับว่าปีนี้มีเวลาเตรียมทีมน้อยเกินไป แต่ก็ยังตั้งเป้าทำอันดับดีกว่าปีที่แล้ว ซึ่งไทยติดอันดับ สิบสาม จากทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับ
สภาพร่างกายก็ดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะครับสิ่งข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วที่เราส่งนักกีฬาไปแข่งที่ประเทศจีนเนี่ยเราก็พยายามทำการแก้ไข เทคนิคนะแล้วก็แท็กติกการเล่น โดยเฉพาะเรื่องเรื่องของการรับเสิร์ฟแล้วก็การรับตบนะครับเราก็เน้นเป็นพิเศษ นะครับก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
กัปตันทีมนะครับวิลาวัณย์บอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ก็เชื่อว่าทีมไทยจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ครับ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าก็จะเตรียมตัวมากันเต็มที่นะคะ ก็ยังมีแต่ในใจเนี่ยยังมีหวั่นๆเรื่องของอาการบาดเจ็บ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังยังไม่หายดีค่ะ แต่ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ก็ถึงวันแข่งแล้วทุกคนก็พร้อมค่ะ คือทั้งสามวีคเนี่ยถ้าถ้ามองดูทีมที่แข่งเนี่ยหนักทุกทีม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องรอดูว่าอยู่ที่ฟอร์มเรา ถ้าเกิดฟอร์มเรามาเนี่ยทีมไหนเราก็สู้ได้ก็ก็ทุกคนก็มุ่งมั่นค่ะก็อยากเล่นอยากอยากเข้ารอบสุดท้าย
วอลเลย์บอลหญิงเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสี่ ทีมไทยอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะครับจะแข่งขันทั้งหมด สาม สนามที่เกาหลีใต้ฮ่องกงและ ไทเปนะครับคัด สี่ ทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นสำหรับสนามแรกที่เกาหลี ทีมไทยจะพบกับเซอร์เบียเยอรมันและเจ้าภาพเกาหลีใต้นะครับประเดิมสนามพบกับเกาหลีใต้วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ สนามสุด